ไป แก้วน้ำใส่แล้วไม่หกเพราะไม่ได้เปิดฝาไป หมวกแก๊ปใส่แล้วเท่เพราะขโมยเพื่อนเข้ามาไป แก้วสวนสนุกใส่แล้วเหมือนขึ้นรถไฟเหาะไป เสื้อยืดใส่แล้วไม่ขาดเพราะไม่มีอันตรายไป กระเป๋าใบใหญ่จุใจใส่ของไม่พอไป กระเป๋าอาเพชรรักโลกแต่ไม่รักเธอไป กระบอกน้ำเก็บความเย็นเย็นชาตินี้ไปถึงชาติหน้าไป ลมกันแดดกันฝนแต่ไม่กันลมไป กระเป๋าเจาะหน้าต่างใส่ได้ทุกอย่างแต่ไม่เห็นต่าง แจ็คเก็ตแขนไม่สั้นเอ้าแขนยาวไป ตะกร้าใบใหญ่มีสิบใบแต่ใส่ของไม่พอไป ปิดจบ
เก็บของสิ
เอามึงเก็บดิ
แต่มึงโยนนะ
เอามึงเก็บ